สวัสดีครับเช้านี้ก็ กำลังพรวนผักบุ้งนะครับ ที่ปลูกหยอดไว้ สักระยะหนึ่งนะดินมันจะแน่นฮะ เอาไม้หรือเอาอะไรจิ้มจิ้มก็ได้ นะครับให้ดินมัน โปร่ง น้ำมันจะซึมเข้าง่ายครับ นี่ผักกาดที่แยกมาปลูกเอาไว้ ก็ จะได้ต้นใหญ่ พรวนมันหน่อยหนึ่ง นะครับ ให้ดินมันโปร่ง กระเจี๊ยบ นะครับกระเจี๊ยบเขียว กำลังออกดอก ออกฝัก นี่ครับ ออกดอก ออกฝักด้วย มีประโยชน์มากนะครับกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย ออก ยังไม่ได้เก็บวานเนี่ยครับ นี่ก็ถั่วพูครับถั่วพูก็กำลังออกดอกเห็นไหมครับ ดอกลักษณะการออกดอกออกฝักมันก็จะอยู่ ประมาณเนี้ยประมาณเถานี้ครับ กำลังออก อยู่นานจะได้กินละ เนี่ยครับดอกเยอะมากเลย เนี่ยครับดอก เยอะมากนะครับ นี่ก็แตงกวาหอมเขาเรียกแตงอุ้ม แตงกวาหอมเนี่ย มันต้นใหญ่มากเห็นไหมครับ โคนต้นมันเนี่ย ดู มันแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรง และการออกของมันเนี่ย สังเกตลูกมันเนี่ยครับ ลูกมันออก ที่ ช่วงนี้ฮะ การออกลูกของมัน เนี่ยครับ เนื้อมันหอมฮะแต่เงี้ยผมจริงผมคิดว่าแตงกวาเนี่ยมันก็แตงกวา <laughs> แต่นี้เป็นแตงกวาพื้นบ้านนะครับแล้วก็ มันหอมเหมือนใบเตยอะฮะเนื้อมันอะ แล้วก็กรอบ ก็เลย หาพันธุ์มาปลูกไว้แล้วก็คิดว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แจกกันนะครับ นี่มะเขือเทศ ออกดอกครับมะเขือเทศ เดี๋ยวต้องหาไม้มาปัก ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนนี่ ถ้าใครปลูกมาเยอะเนี่ยฮะ ผมอยากจะแนะนำว่า ตัดทั้งแถวเลยนะครับตัดถึงใกล้ๆโคนมันนะตัดแบบนี้ครับ อันนี้ผมตัดไปรอบหนึ่งแล้วฮะแล้วมันก็แตกใหม่เห็นไหม ไม่ต้องปลูก ใหม่นะครับเนี่ยผมตัดไปรอบหนึ่งละ แล้วมันก็แตกใหม่ขนาดนี้แล้วก็ย่อ ออกมาดีสวยงามด้วยครับ หอมผักชีเนี่ยผักชีเริ่มออกดอกแล้วแต่ก็โอเคไว้กิน นะครับปลอดภัย มีหอมหน่อยนึงหอมแบ่ง มีหอมแบ่ง ทีนี้แปลงดินที่เอา ผักออกไปแล้วแล้วก็สับตัดแดดไว้ครับเพื่ออย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อมัน กาดกวางตุ้งครับ กาดกวางตุ้ง ไอ้นี้แปลงนี้ที่ปลูกมะเขือปลูกพริกอะไรรวมๆกันไว้เนี่ยมะเขือกำลังออกมะเขือ 5-6 อย่าง ไอ้นี่ ไอ้ผักหวานบ้านครับ แซมด้วยผักชี เรียกผักชีลาว ไอ้นี้ใส่ต้มอ่อมอร่อยเนี่ย นะครับผักชีลาวเนี่ยฮะ หยอดไว้เงี้ย เอา ที่เราปลูกผัก เราก็ได้ประโยชน์จากการ หยอดหว่านเมล็ด ไว้แถวแต่ต้องเอาหญ้านะผมเอาหญ้าไปละนี่ผักหวานบ้าน เนี่ยฮะปลูกคะน้าแซมอย่างเงี้ยผักหวานบ้านแปลงเพื่อเดี๋ยวก็เก็บเพราะ พวกผักพวกนี้มันอายุสั้น อันนี้ก็ ถั่วฝักยาวหยอดไว้ เดี๋ยวต้องเอาไม้มาปักให้มันขึ้น เนี่ย ให้มันเป็นค้างมัน ก็ประมาณนี้แถวนี้ก็มีผัก ก็ค่อยปลูกไป อันนี้มาฟักเนี่ยผมจะเอาขึ้นต้นไม้เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันอยู่บนยอดต้นไม้แหละเพราะว่า เตรียมเอาไม้มาพาดให้มันขึ้นละ เนี่ยครับแถวนี้ก็จะมี ประมาณเนี้ยผักปลูกหลากหลายเอาไว้กินอยากกินอะไรก็เดินมามีทุกอย่างครับ เนี่ย มีทุกอย่างแถวเนี้ย นี่ครับ